ไปต่อครับ ลูกเสือสำรอง เดินทางไกลต่อเพื่อที่จะเข้าสู่ฐานต่อไปนะครับ เป็นไงครับเป็นไง
สนุกครับสนุก
นั่นอุ่น
อันไหนก็ไม่ครับอันไหน
ใครอ่อนให้ใครใครอ่อนให้ใคร แมนบอแพ้แพ้ครูแล้วบอกว่าอ่อนให้ ใช่เหรอ แม่ โหดโหดนี่คือแพ้ครูบอกโหด แพ้ตัวพวกเธอครูเขาสาอ่อยให้อยู่เขาสาอ่อยให้ เอาไปครับไปฐานต่อไป มาครับ ฐานต่อไปคืออะไรนี่รู้ไหมนี่
ฐานต่อไปก็ทำกับข้าวครับ
โอ้จะลีลีกล้องโอ้ยลีกล้องได้มันวันนั้นลีกล้องอย่างเดียวเดียวโอ้ย
ถ่ายเราก็คือไม่มีการตัดต่อ
อ่ะไปต่อครับไปต่อฐานต่อไปครับ อ่ามาดูฐานผจญภัยของลูกเสือสำรองอีกฐานหนึ่งนะครับ อ่าเราทำฐานสะพานเชือกสองเส้นครับเพื่อให้ อ่าเด็กๆได้สนุกสนานนะครับ เราทำไม่สูงครับทำต่ำๆครับแต่ว่าเด็กก็ตื่นเต้นนะครับ อ่ามาดูนะครับฐานนี้เด็กจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ
มันจะมีทั้งจระเข้ แล้วก็ งูเห่าหางไหม
เอ้ย
อ่าแล้วก็จะมี อ่า ยังวะ ไดโนเสาร์กินคน
โอ้มีเยอะมีเยอะ
ถ้าใครตกลงไป ก็จะโดนกัด แล้วก็โดนพิษทันที นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องข้ามไป
เอาสัมภาระไปด้วย
เออเอาไปให้หมด
เอาไปด้วยนะครับอ้าว เดี๋ยวจะให้ คุณครูเล็กสาธิตให้ดูนะครับว่าข้ามยังไง
อ้าวโอ้อุตส่าห์ว่าจะให้ครูแพรว ขึ้นตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลยนี่นี่นี่ขึ้นมองนี่แหละนี่ ว่าโอ้เอวเอวเอว เอว เอวเอว เอ้ยเอวไม่ค่อยดีเว้ยครูเล็กนี่ อ่านี่ครูเล็กจะพี่ ออเดอร์ครับแบบนี้นะแบบนี้นะนักเรียน แบบนี้แหละครับนี่ โอ้ย เชือกขาดแล้วครับ โอ้ยโดนแล้วนี่โดนจระเข้งาบแล้วครับ โอ้อะเพราะ เชือกเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรครับเด็ก เด็กเราน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวให้คุณครูแก้ไขใหม่นะครับ
ก็เล็กมันที่ขาด
ทดลองไมค์ก่อนกันเลยครับ
เจ้ามันนักกว่า เดี๋ยวก็พอดี
อ่ะมาดูครับ ตอนนี้เราได้ปรับปรุงเชือกเรียบร้อย ไปแล้วครับ คนแรกคนแรก ไปแล้วไปแล้วครับ โอ้แบบชิวๆเลยครับ แบบชิวๆโอ้โห อันนี้เขาอยู่ปสามแล้วนะครับ นี่ปสามแล้วก็ง่ายหน่อยปสามจะง่ายหน่อยนะครับ
ระวังแขระวังแข
ดีๆนะเจ้านาย
เจอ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 จอเตรียมเตรียมจอเตรียมเตรียมจอเตรียมเตรียม จะ เนอ หุ่นดีนะนี่ เข้าค่ายอาทิตย์หนึ่งนี่หุ่นเรียบร้อยเลย อ่าผ่านแล้วนะครับนี่ มันจะยากหน่อยก็คือ อันน้องๆป ปหนึ่งนี่นะครับ อันนี้ปสามก็จวดครับ จวดจวดจวด น้องออมเนี่ยก็จวดนะครับ
ลงเลยได้ลงเลย
อ้าวผ่านไปด้วยดีนะครับเอามาดู
เฮ้ย
นี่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  นี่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 คนย่านนี่นี่ แมนบ่ อ้าว มาดู มาดูน้องปหนึ่ง นี่ น้องปหนึ่งนี่นะครับ จะทำยังไงมา มาเลยครับ แล้วจะอ้อมยังไงล่ะน้องปหนึ่งทีนี้ <laughs> อ้าวอ้อมยังไงลูก อ้อมมาทางนี้อ้อมหลักมา อ้อมมาเลยครับ เออโอ้ยนี่ ตัวเล็กนะครับ นี่ตัวเล็กจับข้างบนลูกจับข้างบน เอามือจับข้างบน เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อ่า มาได้มาได้พุ่นเห็นไหม เป็นลิงเป็นข้างแล้วนี่ เอามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ย่อย่อย่อ <laughs> ให้น้องข้ามไปก่อนลูกให้น้องข้ามไปก่อนเออเติร์ดเออนั่นแหงแหงคนขี่ยานอยู่จักหน่อยดูทิ้น ดูหน้าดูดูหน้าดูหน้า เอ้ยไม่ธรรมดาครับ
เขามีทักษะ
โอ้ย มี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 
แต่เออเตอเตออย่าขยาว
อ่าไปได้สวยครับไปได้สวย อ่าต่อไปครับ อ่าผ่านไปแล้วมาดูผู้หญิงต่อไปมาดูผู้หญิงดูสิ อ่ะน้องแจมอ่ะน้องแจมอุ้ยยิ้มหน่อยสุก เอวเอวครูไปไหนเอวครูโอ้ยไม่มีใครมีเอวเลย
ปันปันใจเย็นๆปันปันใจเย็นๆ
ระวังนะครับตอนนี้จระเข้กำลังว่ายน้ำมานะครับ
ไปถ้าพวกเธอไปแย่กันไปเนี่ยมีโอกาสเชือกขาดเนี่ยตกทั้งทีมเลยนะนี่ ให้เพื่อนไปก่อน
มานะครับเย็นนะครับ
เอา
โอ้นำทีมนำทีมเอาสี่สาวก่อน
แม่ถือว่าสำรองก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ พวกเธอก็สลับข้างกันหน่อยสิมาหันไปข้างเดียวกันเลยเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดเด้ อ่ะลงแล้วครับตอนนี้ เออนี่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 คนไม่รู้จักความกลัว นี่เด็กหญิงออมสินนี่คุณน่ะดูสิ เห็นไหมนี่เนี่ย เจ้าของควายนะครับมีควายอยู่กี่ตัวตอนนี้ แปดหรือเก้าหรือสิบสามสิบโอ้อันนี้เท่าแก่ควายนะครับนี่เบิ้งตีละจิบจิบเลยครับไปแล้ว มา อันนี้นี่มาหลายรอบแล้วจนเชือกครูเนี่ยขาดแล้วขาดอีกนี่ เอามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆขยับมาเลยทีนี้ตามกันมาเออใครที่ชำนาญการก็มาเรื่อยๆครับ นี่พวกนี้เก่งนะครับนี่ มาเล่นฐานครูจนแก้แล้วแก้อีกนี่ อ่ามาครับโอ้จิบจิบเลย แน่นอนผู้ชายรู้สึกว่าจะเก่งเยอะอยู่นะนี่ แม่นว่าจิ๊กซอ สบายสบายกลัวไหมนี่กลัวไหม กลัวอุ้ยยังจะกลัวอีกเหรอ <laughs> ก็เป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบของ เด็กนักเรียนความแข็งแกร่งนะครับทดสอบร่างกาย อาม่านี่กลัวไหมนี่โปเต้
ไม่กลัว
โอ้นึกว่ากลัว
กลัวคือเสือ
<laughs> ไม่กลัวแต่ว่าเสียงเออเอออะอะอยู่ <laughs> เอามาดูนกกระจิบน้อย นกกระจิบน้อยครับนกกระจิบน้อยโอ้ย โอ้ยพวกเธอมาแหย่กันระวังนกกระจิบน้อยตก จระเข้กินนะนี่ ฮะ ไม่ตกเหรอจริงเหรอว่าไม่ตกน่ะ
เอ้ยเอ้ยกางปีกกางปีก
โอ้ยตกแน่แน่เอาลุ้นดู โอ้ยดูสิเดี๋ยวดูหน้า
กางปีก
เบิ้งเบิ้งหนาเบิ้งหนาเตโลไปหมดแล้วเนี่ยหน้าไปหมดแล้วโอ้โหโอ้โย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 เอาไปหมดแล้วหน้าเธอนั่นไม่เหลือแล้วนั่น
กางปีกออก
เอาแล้ว เอา
ขยายปีกออกเฮ้ย
ทำไงทำไงจะทำไงจะจะรอดไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ย
จะรอดไม่รอด
เฮ้ย เฮ้ย
จะรอดไหม ดูนะครับโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้ ทักษะใช้ได้นี่
เก่งมากเก่งมาก สูดปากเลย
<laughs> เสร็จเรียบร้อยอ่ะมาลุ้นผู้หญิงต่อครับผู้หญิงต่อ โอ้นี่พี่ปสามเลยเนี่ยโอ้ยบอกว่าน่าจะทำสูงกว่านี้ว่าแค่นี้บอกว่าโอ้ยจิ๊บมากเลย พูดนะ เอวครูไปไหนลองนะดึงเอวหน่อยสิเอวหน่อยสิ โอ้ยมันต้องพิสูจน์ดูสิเอาเนี่ยอันปันเอาเอาอันปันแล้วเร็ว ปฏิโท เพิ่นใหญ่เป็นสาวแล้วเพิ่นอายที่นี่เนาะ
ยืดแผลมันยืด
อันนี้ล่ะ รอดไม่รอด จะรอดไหม รอดไหม แหมรอดอยู่นะครับนี่รอดอยู่นะนี่เก่งทั้งหมดเลยนี่ มีแต่คนเก่งๆแล้ว มาน้ำมนต์น้ำมนต์มา กลัวไหมน้ำมนต์ โอ้เก่งเว้ย จริงๆก็อยากจะทำเยอะนะครับฐานแต่เนื่องด้วยเวลาเรามีจำกัดนะครับ ลูกเสือสำรองปกติก็ วันเดียวนะครับ พอให้นักเรียนได้ฝึกกำลังนะครับฝึกกำลังกล้ามแขน กล้ามขา เพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ฝึกความอดทนของร่างกาย นะครับแล้วก็วางแผนในการทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับ
โอ้ยากวน
นี่ ผู้หญิงนี่ถือว่า เก่งหลายคนอยู่ครับนี่ แต่ผู้ชายไม่ต้องห่วงครับ พวกนี้พวก สุดยอดอยู่แล้ว อ่ะมาลุ้นนี่แหละนี่ ปากีว่าไงกลัวไม่กลัว โอ้ เป็นพญาวานอนนะครับนี่บ่มีย่านบ่มีกลัว แต่จะจะจะสู้ไม่สู้นี่โตโน่นี่แหละ ตัวเล็กครับ ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะนี่
หัวใจใหญ่กว่าตับ
พูดนะ <laughs> ดูสิ
ช้าโตโน่ไม่ต้องรีบ
อ่าก็มันมวนเนาะ
มันอยู่
ก็คนมันมวนเห็นว่า
ใจเย็นค่ะ
ไปแล้วครับแต่ รอดไปทุกคนเลยนะครับ โอ้ลูกเสือน้อยก็เก่งไม่ไม่เบานะครับ อันนี้เศร้าไข่ละบอนี่ ฮะ พอมาถึงวันกิจกรรมลูกเสือหายไข่หายป่วยเลยเนาะเธอเพื่อความสนุกสนาน เอาไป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  เป็นอะไรเธอกลัวเหรอ ฮะ แม่นบ่เว้ยบ่แม่นกลัวอยู่บ่ ฮะ สูงแล้วไม่สูงนี่
โอ้
โอ้ เอา
เราไม่ต้องเล่นถ้าเรา แกเขานะไม่ต้องเล่นเลย
นี่นะครับ ไปแล้วครับไปแล้วลูกเสือ เก่งจริง ๆ นะครับ เสร็จเรียบร้อย
เอาใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าจบแล้วคนนี้ล่ะ คืออะไร
โอ้ยจอมยุทธ
ฮะ โอ้เป็นจอมยุทธนี่แหละ เก่งมากเขาก็เลยไม่ให้ทำอะไรนะครับ นี่ อืม อยู่นำกันมีแต่เสียอัน มีแต่จะทำเพื่อนเขาก็เลยทำการลงโทษซะเลย
น้ำตามตาม
เสร็จไปเรียบร้อยครับ อาฐานนี้นะครับในการเดินแล้วก็ประจนภัยนะครับ